สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระผงพ่อท่านไกรวัดลำพะยาจังหวัดยะลานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เริ่มจัดสร้างครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ โดยมีท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้อาจารย์นองวัดทรายขาวแล้วก็ พ่อท่านสิงห์วัดลำพะยาร่วมปลุกเสกนะครับ พ่อท่านไกรเนี่ยท่านเป็นพระที่ร่วมสมัยกับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ แล้วว่าพ่อท่านไกรท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเพื่อนๆจนผมของท่านเนี่ยกลายเป็นทองแดงนะครับ เวลาจะโกนผมเนี่ยจะต้องทำพิธีเสียก่อนนะครับ ถึงจะโกนได้นะครับ ทีนี้พอในปี สองพันห้าร้อยห้า นะฮะได้มีการอัญเชิญอัฐิของพ่อท่านไกรเนี่ยมาประดิษฐานในวัดลำพะยานะครับ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า นะครับ แล้วต่อมานะครับก็ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านขึ้นมานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับเพื่อนๆ โดยมีการปลุกเสก สาม วัน สาม คืนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย เจ็ด นะครับ ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ โดยส่วนผสมของพระผงหลวงพ่อไกรเนี่ยก็จะมีมวลสารต่างๆ รวมทั้งว่านหลวงพ่อทวดปี สองสี่เก้าเจ็ด ซึ่งเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นแรกด้วยนะครับ นะฮะ ก็จะมีความเข้มขลังของมวลสารมากๆนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ ส่วนเท่าที่ดูจากข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดคาถาบูชาหลวงพ่อไกรเนี่ย เราจะท่องนะโมสามจบนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยคำว่าพุทธังนาคะพยัคฆังหึมหัม อิตินะโมสุขโตอัตโทนะครับ มีประสบการณ์มากๆนะครับ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าพระรุ่นนี้ได้สร้างต่อเนื่องมาอีกหลายครั้งนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ย ก็ตอนนั้นอาจารย์ทิมท่านก็ไม่ทันได้ปลุกเสกแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นแรกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหามวลสารขององค์นี้นะครับ ถ้าเป็นองค์ใหญ่เนี่ยก็จะใหญ่กว่าเยอะนะครับ นี่นี่คือองค์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก วันนี้เราจะถ่ายพิมพ์เล็กกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพ่อท่านไกรนั่งเอามือวางอยู่บนหัวเข่าทั้งสองข้างนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็น เสือแล้วก็จะเป็นงูบ้องหลานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสัตว์ที่อยู่ใน เรื่องราวตำนานของพ่อท่านไกรด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เม็ดแร่นะครับ ฝังอยู่นะครับ กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ องค์เล็กนี่ก็น่ารักดีนะครับ เพราะว่า เหมาะที่จะเอาไปเลี่ยมนะฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับ ใต้ฐานก็จะไม่มีรูนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวลองลงกล้องดูสักนิดนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ องค์นี้ก็คือสภาพยังไม่ผ่านการใช้ก็จะมีคราบว่านลอยๆขึ้นมาอยู่พอสมควรเลยนะฮะ นี่นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหมฮะ มี ว่านลอย อยู่ตามซอกต่างๆ บนพื้นผิวเยอะไปหมดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ พิมพ์ก็ค่อนข้างคมชัดดีนะครับ เห็นไหมครับ ริ้วจีวร นิ้วมือต่างๆที่วางอยู่บนหัวเข่านะครับ เนี่ยนะฮะก็มีความชัดเจนนะครับ เนี่ยนะฮะตามซอกต่างๆก็จะมี ความเป็นว่านๆนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูตรงหน้าเสือนะฮะ แล้วก็เป็นงูสองข้างอย่างนี้นะครับ งูบ้องหลาหรืองูจงอางนะครับ อยู่สองข้างเลยนะครับ นะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เอาเม็ดแร่นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะมีความวาวๆบ้างดำๆนะฮะอย่างเงี้ยนะ ฝังแปะไว้ที่ ด้านหลังนะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ มาลองดูด้านข้างกันนะครับ สักนิดหนึ่ง นะฮะเนี่ยนะฮะ เห็นไหมคราบขาวๆของว่าน คุมไปทั้งผิวองค์พระเลยนะครับ ก็เป็นพระทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ มีความ เชื่อแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆอีกรุ่นหนึ่งนะ ประสบการณ์จากสามชายแดนใต้เนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิด เนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสลองหามาติดตัวใช้ดูนะครับเพื่อนๆผมรีบมาถ่ายองค์นี้ก่อนเพราะว่าเพื่อนขอแบ่งไปเดี๋ยวจะไม่มี มาถ่ายให้เพื่อนๆช่วยชมนะครับ ถ่ายเก็บไว้สักนิดนึงโอเคครับ วันนี้ก็สั้นๆนะครับ กับพระผงหลวงพ่อไกรนะครับ วัดลำพญาซึ่งเริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ